ต่อใช้สกอตเทปใช้เทปอันนี้แปะมานะคะ อันนี้ก็จะโอ้สตังรู สตังรูก็พรุนอีกอะไรค่ะ สตังรูนะคะ ทองแดง ปกตินะคะป้านารับซื้อเหรียญละ8 บาทค่ะ แต่เดี๋ยวป้านาก็จะแจงให้นะคะ จะคุยกับเขานะคะ ถ้าอย่างนี้มันขายไม่ได้ ไม่สามารถที่จะซื้อได้นะคะ โอ้ยมันช้ำจังเลยน่าสงสารจังเลย <laughs> จริงๆ สงสารสตังอะค่ะ เขาช้ำช้ำดูสิ น่าเสียดายจังเลย สตังรูนะคะเขาจะมีการเล่นพศกันอีกนะคะพศตัวติดผลิตน้อยหายากป้านาจำไม่ได้หรอกว่าพศอะไรแต่ป้านาเพราะป้านาไม่ได้เล่น ป้านาไม่ได้สนใจตรงพศ ค่ะป้านาไม่ได้เล่นพศป้านาเลยไม่ได้สนใจ แต่เขามีค่ะเขามีกลุ่มคนที่เล่นของอะไรที่สะสมที่แยกพศที่เป็นอะไรที่แบบ เล่นลึกอะค่ะ นะคะ ป้านาแต่ป้านาไม่ได้เล่นนะคะ อย่างเนี่ย10 สตางค์หางยาว นะครับปกติมาก็ รับค่ะรับซื้อนะคะ10 สตางค์หางยาว ราคาก็จะอยู่ที่ถ้าสภาพไม่สวยนะคะ อย่างนี้น่าจะ100 บาท ค่ะเขาพรุนแล้วอะค่ะ อันนี้ป้านัทเขียนว่า150ถึง400อ๋อเขาเขียนมา150ถึง400แต่พอมาดูเห็นไหมคะเหรียญเขาชำรุดแล้วอะค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญชำรุด นะคะ เหรียญนี้ได้เต็มที่เลย150 150นี่ถือว่าราคาสูงแล้วค่ะ เนี่ย ข้างหน้าเขาพรุนหมดเลยนะคะ ดูข้างหลังนี่ยังใช้ได้อยู่นะคะ ข้างหลังนี่ดูดี แต่พอมาข้างหน้าเห็นไหมคะเขาพรุนหมดเลยกินเนื้อเข้าไปแล้วค่ะ เหรียญนี้นะคะป้านาให้150 บาทค่ะ เหรียญเขาพรุนแล้วนะคะ เออเจ้านี้เขาเก็บแสดงเขาเก็บของไว้นานแล้วเนาะเขาเก็บของไว้นานมากค่ะ ของเขาส่วนมากค่อนข้างจะแบบเก่าอะค่ะ เก่าสภาพอะค่ะ สภาพเก่ามาก ชอบใจตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่เหรียญครุฑที่เขาบอกปลอมสองอะแท้สี่น่ารักจังเลยค่ะ มาดูต่ออันนี้เป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึกนะคะ ที่ป้านาบอกว่าเหรียญ1 บาทที่ระลึกที่ป้านารับซื้อเหรียญละ4 บาทนะคะ แบบนี้ค่ะ1 บาทที่ระลึก รับซื้อเหรียญละ4 บาทต้องคละวาระมาแบบนี้นะคะคละวาระรับซื้อเหรียญละ4 บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ป้านาแยกออกป้านาบอกเมื่อกี้ค่ะ WHO โปรยข้าวเสด็จนิวัต3รอบ รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ เสด็จนิวัตเมื่อกี้ป้านา อ๋อWHO นะคะ WHO รับซื้อเหรียญละ ละ20 บาท ค่ะ นี่ก็จะมีเนี่ยค่ะเหรียญนี่เก็บได้นะคะเก็บได้เก็บรอ กระแส รอจังหวะรอโอกาสได้อยู่ค่ะเก็บได้ ป้านาถมีคนมาสั่งนะคะมีคนสั่งหาเก็บเหรียญนี่อย่างเดียวเลย เนี่ยค่ะเหรียญพระเทพเนี่ยค่ะ เขาจุฬาภรณ์ด้วยจุฬาภรณ์2 บาท เขามีแต่เราก็ขายไม่แพงเนาะที่เขามาตามเก็บที่เขา มาสั่งไว้เพราะว่าราคายังไม่สูงนะคะเขายังเก็บได้อยู่ ตอนนี้ราคายังไม่สูงเนี่ยค่ะถ้ามีโอกาสเก็บไว้ก่อนเลยนะคะทุกคน ไว้รอกระแสพอมีกระแสตูมขึ้นมานะคะออกขายเลยค่ะถ้าทุกสิ่งอย่างนะคะไม่ว่าอะไรนะคะถ้าช่วงที่มีกระแสนะคะอย่าหาซื้อเข้าค่ะ
ขึ้นแกง
อย่าหาซื้อเข้าขอให้
เอา
ขายออกค่ะ
วันนี้ลุงขับรถทับเขาอ่ะ <laughs> ทับเขาที่เอาไม่ใช่แค่ทับด้วยเริ่มจากก่อนจะถึงขับชนมาก่อนเลย
นะคะ
ขับชนมาก่อนเลย
เนี่ยค่ะเหรียญ1 บาท ที่ระลึกคละวาระนะคะรับซื้อนะคะเหรียญละ4 บาท
เอออย่างตอน แล้วพอขับรถเสร็จปุ๊บไปเสร็จแล้วเขากลับไปทับเขาแล้วลุงโดนทับแบบอยู่ใต้รถเลย แต่พอเขาชะลอ
อ๋อนี่ไง3 รอบอันนี้อะไรเนี่ย
เขา
93
คุยคุยคุย
โอเคนี่เลยนะคะเหรียญ1 บาทที่ระลึกที่ป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ อันนี้เขาไปล้างขัดแต่เขา ไม่รู้ว่าใช้วิธีไหนนะคะแต่เขาขัดอะค่ะ ขัดให้เงา เหรียญเนี่ยเหรียญเสด็จนิวัฒน์เนี่ยเขาเป็นเหรียญที่ระลึก เหรียญที่มีพุทธคุณ นะคะเนี่ยรอยเขาไปเชื่อมห่วงเขาตัดออกเชื่อมห่วงแฝนคอค่ะเป็นเครื่องรางของขลังค่ะ เหรียญเสด็จนิวัฒน์ รู้สึกว่าเขาจะไปแจกทหารตำรวจอะไรเงี้ยค่ะชายแดนโดยประมาณ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะเขาเคยมีข่าวเหรียญนี้นะคะเหรียญเสด็จนิวัฒน์เคยราคาสูงถึง เกิน500 บาทนะคะแต่ช่วงสั้นๆแป๊บเดียวนะคะตอนนี้ก็ลงมาเป็นราคาปกติแล้วจำนวนผลิตเขาเยอะมากไงเขาผลิตถึง จำนวนผลิตถึง4 ล้านเหรียญ ค่ะ จำนวนผลิตถึง4 ล้านเหรียญนะคะส่วนเหรียญต่อมาก็เป็น3 รอบ3 รอบนี้ก็จำนวนผลิตถึง3 ล้านเหรียญค่ะผลิตไม่น้อยเลยนะคะเนี่ยค่ะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ20 บาท
ไอ้นี่ลองเก็บ
แล้วก็ WHO ด้วยเหรียญละ20 บาท เหรียญละ20 บาทนะคะก็จะมีเสด็จนิวัต
บอกว่าดิบอกว่าไม่
3รอบโปรยข้าว WHO 2,500 ค่ะ
บอก
รับซื้อในราคาเหรียญละ20 บาทนะคะเหรียญส่วนเหรียญ1 บาทที่ระลึกต่างๆแบบนี้รับซื้อเหรียญละ4 บาท ตามนี้ค่ะชัดเจนที่สุดนะคะป้านาชัดเจนที่สุด ค่ะ เขาฟังดูให้เข้าใจแล้วกันนะคะอย่าไปหลงเชื่ออะไรที่เขาบอกราคาแพงนะคะที่เขาบอกมาว่ารับซื้อเหรียญอย่างเนี้ยคนมาถามป้านาเยอะเลยเหรียญนี้เขามีคนรับเป็นแสนจริงไหมป้านาบอกไม่รู้นะคะไม่รู้จริงๆ แต่ป้านาไม่รับป้านารับ4 บาทเขาบอกเป็นไปได้ยังไง4 บาทเขาขายกันเป็นแสน ก็บอกว่าป้านาไม่รู้ไงถ้าคุณรู้จากไหนก็ต้องไปตามเพจนั้นเนาะเพราะว่าของป้านานะรับ4 บาท แล้วคุณคิดดูว่าถ้าเขารับเป็นแสนจริงๆเนี่ยของป้านาเนี่ยมีเป็นเข่งแบบเนี้ยเอาไปขายเขาได้เนี่ยซื้อป้านาไปสิแล้วก็ไปขายเขาใช่ไหมคะเอาง่ายๆเลยนี่ของป้านามีเยอะแยะอย่างนี้ถ้าเขาราคาขนาดนั้นป้านา รวยแล้วห้ามโอนตังให้เขาเด็ดขาดนะคะทุกคน
ยาบ้า
ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ตังในบัญชีเราอะเราอย่าไปโอนให้เขาโอนให้เขาทำไมเนาะ เราซื้อของเราจ่ายตังถูกแต่ถ้าเราขายของเราต้องได้ตังนะคะเราขายของเราจะไปโอนตังให้เขาไม่ใช่เรื่องละค่ะนะคะเหรียญ5 บาทเนี่ยค่ะเหรียญ5 บาทที่ระลึกนะคะเป็นนิกเกิลแบบนี้นะคะรับซื้อในราคาเหรียญละ7 บาทค่ะ
มันยังไม่ชินทำแบบนี้มานาน
เหรียญ5 บาทรับซื้อ7 บาทเหรียญ
ทำที่ตอนเช้า
10 บาทรับซื้อเหรียญละ13 ถึง 15 บาทนะคะ10 บาทที่ระลึกมีไหม ไม่มีมีอันนี้มีครุฑ
แล้วถ้า
เก้าเหลี่ยมค่ะรับซื้อเหรียญละ ครุฑอันนี้ครุฑเฉียงปี22และ20รับซื้อเหรียญละ12 บาทค่ะ
เอง มาดูชื่อผม
โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ